สวัสดีค่ะ
ผมคุ้นๆอ่ะ
<laughs> คุณเลยใช่ไหมคะ
ใช่
คุณจากไหนเอ่ย
อะไรนะ
ยัง
ตอนแรกอยู่ซูกิป่ะ
ใช่เลย เซลกิฟค่ะ
อ๋อเซลกิฟนี่ เดี๋ยว มาถูกคนแล้ววันเนี้ย
มาถูกคนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเซลกิฟเจอกับเซลกิฟนะครับ
ใช่ค่ะ
มีอะไรแนะนำบ้างครับปีนี้
สำหรับตัวแคมเปญใช่ไหมคะของ BMW นะคะตอนนี้แคมเปญดอกเบี้ย
ใช่ครับ
0% หลายรุ่นเลย
ครับ
นะคะก็เริ่มจากตัวใหญ่นี้เลยพี่ยักษ์ของเรา GSA
1,250
1250 GSA ค่ะตอนนี้ดอกเบี้ย 0% นาน 48 เดือน
48 เดือนนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วดาวเท่าไหร่ครับ
ดาวเริ่มต้นที่ 20% 221,000 นะคะแล้วก็ผ่อน
20%
0% 48 เดือนค่ะ
ผ่อน 0% 48 เดือนเลย
48 เดือนใช่
โอเคเลยนะ
สำหรับใครที่อยากหารถ adventure ในการเดินทางตัวนี้เลยค่ะคือคำตอบ
ตัวนี้ร้าน
1,150,000 บาท
ได้ปี๊บได้อะไรหมดเลยเหรอ
แคมเปญตอนนี้ไม่มีปีแถม
ไม่มีปี๊บใช่ไหมเป็นตัวเปล่า
ใช่ค่ะแต่ถ้าสนใจก็ ส่วนตัวมาได้ค่ะ
ถ้าสนใจปี๊บก็มาคุยกับเซลกิฟเอานะครับว่า
ค่ะแต่สนใจรถด้วยนะคะไม่ใช่สนใจแต่ปี๊บ
<laughs> เปิดข้างในดูได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะข้างในสามารถเก็บสัมภาระได้นะคะนี่
ปี๊บก็เป็นของ BM เนาะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นของ BMW เลยมีโลโก้
นี่สวยงามครับ
เก็บสัมภาระได้สามารถติดตั้งปี๊บได้3ใบค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นตัวโลป่ะ
ตัวนี้เป็นตัว low ค่ะ low suspension
แต่มันทำให้สูงได้
ตัวต้องบอกก่อนว่าตัว GS เนี่ยมี2โปรไฟล์ตัว low กับตัว normal
ครับ
มันจะต่างกันที่สปริงข้อโช้คเลย จะให้ความสูงต่างกันซึ่งทั้ง2ตัวสามารถ adjust ตัวโช้คได้
อ๋อ
maximum minimum หรือ auto ค่ะ แล้วก็ใต้เบาะคือเบาะเนี่ยสามารถปรับสล็อตได้อีก
เป็นระดับได้
ถูกต้องใช่ค่ะซึ่งตัว low เนี่ยต้องบอกก่อนเหมาะกับสรีระของคนเอเชีย ค่ะเวลาขี่จะได้ไม่ต้องบัลเล่
ขาสั้นๆ
<laughs> จะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องใครขาไม่ถึงแล้วนะ
ถูกต้อง
เพราะรถเขาทำมาออกแบบแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่ารถจะ GSA ตัวถังมันค่อนข้างใหญ่
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะมี 1,250 แล้วก็จะมีตัว 850 เนาะเหมือนเดิม
ถูกต้องค่ะ F850 GS ค่ะ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับปีนี้
ตัวนี้สำหรับ GS ตัวนี้ไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยยังเป็นตัวเดิมอยู่
โช้คไฟฟ้าเหมือนเดิมป่ะ
ตัวนี้โช้คไฟฟ้าถูกต้องค่ะ
ก็ราคาไม่แรงนะครับ
ใช่ตอนนี้ดอกเบี้ย 0% เหมือนกันค่ะอย่างที่กิฟแจ้งของ BM ค่อนข้างมีแคมเปญ 0% 48 เดือน
450,000 คือผ่อนไปเลยอ่ะไม่เสีย
489,000 บาทสำหรับตัวโช้คไฟฟ้าค่ะ
ฟรี4 ปีเลยอ่ะผ่อนไปไม่มีดอก
ใช่ค่ะ ไม่มีดอกเบี้ยแล้วก็แคมเปญของตัวนี้จะมี BMSI ด้วย บำรุงรักษา
เฉพาะที่ศูนย์มอเตอร์ลาดปะ
เฉพาะของ BMW Motorrad ค่ะ
โอเค ครับใครสนใจแคมเปญดีๆก็มาที่นี่นะครับมาคุยกับเซลล์
แวะเข้ามาหาได้เลยค่ะที่ปรึกษาการขายเรามีพร้อมให้คำแนะนำ อีกหนึ่งไฮไลท์กิ๊บอยากพาไปดู
ตรงไหนเอ่ย
R18 ดีกว่า ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวมาช่วงประมาณไม่นานนี้ R18 ตัวนี้จะเป็นตัว First Edition ค่ะที่เอามาใส่ของแต่ง เป็น customize ขึ้นมานะคะของแต่งหลากหลายมาก
ตัวนี้ใส่ของแต่งแล้วใช่ไหม
ใส่ของแต่งเรียบร้อยแล้วค่ะก็จะเห็นไว้ว่าของแต่งมีข้อไฟหน้า
นม
นะคะแล้วก็ตัวปิดกระปุก เบรกปั๊มเบรก
ฝาปั๊มเนี่ยครับเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
เป็นงาน CNC ครับ
CNC เลยใช่ค่ะ
มีร่องมีอะไรมีโลโก้ BMW ครับ
ตัวนี้ทำแต่งค่อนข้างเยอะนะคะตัวหุ้มกระบอกโช้คตัวนี้ก็เปลี่ยนจากเดิมไป
นี่ก็เปลี่ยน
ใช่ค่ะแล้วก็มีเรื่องของ crash bar ฝาครอบวาล์วนะคะแล้วก็ตัวฝาถังน้ำมัน ฝาถังน้ำมันก่อนหน้านี้คือจะต้องใช้กุญแจไขตัวนี้จะเป็น
แล้วตอนนี้นะครับ
Quick Release นะคะ
อ๋อ
สามารถ เปิดได้เลยที่ไม่ต้องใช้กุญแจค่ะ นี่ตรงรุ่นเลย
อย่างนี้ใครเปิดก็ได้ดิใช่ไหม
ใครเปิดก็ได้ค่ะแต่ไม่ก็คือเวลาส่วนใหญ่รถเนี่ยเราไม่จอดไกลตาอยู่แล้ว
ใช่
ค่ะ ตัวนี้เป็น R18 ตัว First Edition ค่ะใครที่ยังไม่เคยเห็นตัวจริงสามารถมาดูตัวจริงได้ที่งานนะคะว่าเครื่องยนต์ 1,802 cc เนี่ยบ็อกเซอร์มันใหญ่ขนาดไหน
ถ้าผม มีแฟนเนี่ยผมจะเอาไปซ้อนด้วยอ่ะ
จะมีอีกตัวหนึ่งตัวคลาสสิก
พอเห็นตัวนี้ไม่มีเบาะ
ตัวคลาสสิกจะมีเครื่องยนต์เหมือนกันเลยมีเบาะ
เอามีเบาะ
ชิวหน้ามีชิวหน้ามีสปอตไลท์มีเบาะค่ะ
นี่ครับตัว 1,800 นะครับ
1,802 cc เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ค่ะลองนั่งดูได้นะคะ
สวยมากเลย นี่ ผมตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะพออยู่กับรถเนี่ยผมตัวเล็กไปเลย <laughs> ผมลองห้อมได้ใช่ไหมครับ
<laughs> ได้ค่ะลองนั่งดูได้
เหมาะไหมครับเพื่อนๆ
เหมือนจิโกะเยอรมันค่ะ ขี่แล้ว
เหมือนตีฮ่องกงมากกว่า
<laughs>
นี่เขาก็กันล้มมาเลยนะตรงนี้นะ
กันล้มมาเลยใช่ค่ะ
กันแบบ ถ้าล้มไปเนี่ยไม่โดนหัวนี่แน่นอนไม่โดนฝาสูบ โดน แต่ฝาสูบเนี่ยจะทับขาเราก่อน
เอาขาออกก่อนค่ะ
<laughs> นี่ครับสำหรับ BM นะครับ R1800 นะครับตัวนี้ R18
First Edition ค่ะ
ท่อเป็นหางปลาวาฬด้วยนะ
หางปลาค่ะใช่ท่อคู่
ใช่เป็นหางปลา อันนี้ก็เป็นนักเก็ตเหรอครับ
ตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นตัว R9T ค่ะ
กี่ซีซีครับ
เขาเรียก Heritage Bike นะคะ
กี่ซีซีครับ
ตัวนี้อยู่ที่ 1,200 cc ค่ะ เครื่องยนต์บ็อกเซอร์เช่นกัน
1,200เหมือนกัน
1,200 ใช่ค่ะ เครื่องยนต์จะเหมือนตัว 1,200 ตัว GS เลยนะคะ ตัวนี้
ดูแล้วกระทัดรัดนะดูแบบ
นี่กระทัดรัดใช่ค่ะตัวนี้จะเป็น R9T เพียวตัวเริ่มต้น
ดูเบาๆ
ตัวนี้ สำหรับ R9T จะมีแค่จดทะเบียนพรบนะคะใช่
อ๋อ สวยไหมสวยนะ
สไตล์รถ Heritage Bike สำหรับคนที่อยากไปทานกาแฟตอนเช้าวันอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะขี่รถ
ขี่ในเมืองแล้วแบบดูแบบ
ขี่รถในเมือง
ขี่ง่ายครับ
พักผ่อน
ดูไม่ใหญ่ดูไม่เทอะทะมีการสะบัดมีอะไรครบเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าตัวนี้ R9T จะเป็นตัวที่เพิ่งเปลี่ยนอัปเกรด มาใหม่จะเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วมีโหมดการขับขี่
อ๋อเป็นคันเร่งไฟฟ้าก็มีโหมด
แล้ว ใช่ค่ะ แล้วก็
เพิ่มมาด้วย
เรื่องของไฟหน้าจะเป็นไฟ LED ทั้งหมดแล้วนะคะ
ไฟ LED นะครับ นี่ครับสวยงามมีโลโก้ BM อยู่ตรงกลางเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
เห็นมีสกูตเตอร์ด้วย
สกูตเตอร์จะมีด้านหลังอยู่ที่ 350 ซีค่ะ ตัวนี้ใช้เป็นงานรถใช้งานในเมืองค่ะ City Bike นะคะ ตัวนี้จะเป็น C400 Exclusive ที่ใช้กุญแจ keyless ทั้งตัวรถและถังน้ำมันเลย
สวยมาก
สวยมากใช้งานในเมืองได้ค่ะ ตัวนี้จะเดินทางก็เดินทางได้ ใต้เบาะสามารถเก็บสัมภาระได้เพิ่มเติม
ใต้เบาะน่าจะใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ แต่เก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้2ใบเลย
ราคาที่เท่าไหร่ครับ
ราคาถ้าเกิดว่า C400X เนี่ยราคาเริ่มต้นเป็นตัวกุญแจธรรมดาจะอยู่ 359,000 ค่ะ ถ้าตัวกุญแจ keyless จะอยู่ที่ 379,000 มี2ตัวให้เลือกใช่ค่ะ
อ๋อมี2ตัวด้วยว่าเป็น กุญแจธรรมดากับกุญแจ keyless นี่ครับมีกระเป๋ามีอะไรหมดนะ
ตัวนี้เป็นเก๊ะล็อกค่ะ แต่ว่าต้องมีกุญแจก่อน
อ๋อ
ใช่ เก๊ะล็อกสามารถใส่สัมภาระได้เลยนะคะ
คือรถพวกนี้เขาจะครบมาเลยเขาจะมี
ครบมาเลย
ช่องโน่นช่องนี่เยอะแยะไปหมดเลย คือสะดวกสบายสำหรับคนใช้เลยนะครับ
<laughs> ถ้าใส่ไม่พอติดกล่องเพิ่มได้อีกค่ะ
นี่ไป2คนก็น่าจะโอเคแล้วดูแล้วข้างล่างใหญ่แน่นอน
โอ้สบายค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าไม่พอก็ติดปี๊บเพิ่มตรงนี้
ติดปิดเพิ่ม
2คนนี่สบายเลยครับตอนนี้โอเคครับสำหรับ BMW นะครับก็ขอบคุณเซลล์กิ๊ฟด้วยนะครับ
ยินดีค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ